ดูกับผมนะครับนี่
I have a good friend.
เราเรามาเล่น Roblox กันนะครับ ผมได้สร้างเรือไว้แล้วครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเสกเรือครับ ดีดูนู่น โอเค เราจะไปขับเรือกันนะครับ ดมเปิดหน้ากระ
Objects approaching, sir.
โอเค วันนี้เราจะไปขับเรือกันนะครับทุกคน อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้เล่นในคอม
แบ่งกันครับไปก่อน
มันจะมองยากนิดนึง ผมก็ปิดแล้วกันนะ โอเค แล้วเราจะไปกัน
Did you take
นี่ไงที่นั่ง ย้ายแป๊บ
H O?
โอเค จะ ใส่
I forgot the fumes.
เครื่องทำงานเรือก่อน นี่ไงเครื่องทำงานเรือ ต่อไป
Why?
นี่คืออะไร
But I know a good way to go Earth back.
นี่คือ อะไรเนี่ย ไม่รู้ ไม่เคยใช้ ไม่เคยเล่นเลย น้องเราชั่งน้ำหนักนะครับทุกคน
Well, fun.
โอเค
Good idea.
น้องเราไม่ได้โหลด Roblox นะครับ ก็เลยไม่มี Roblox โอเค ไว้แบบนี้เลย อันนี้ผมเปิดการ์ตูนนะครับ เอาจรวดไว้นี่ก่อน
Street Loose Hospital.
นี่
Hey.
ไป ไปดูดิมีคนอยู่ในแมปกี่คน อ๋อ
Where Alex?
เฮ้ยเดี๋ยวสวัสดีเพื่อน โอ้โห อ้าวจริง เพื่อน ไม่ ไม่เพื่อน ว้าว
ว่าเราควรทำตัวให้สมวัย แม่เลือกที่จะยิ้ม
เพื่อนมาแล้ว มาแล้วอืม
Hi. Yes. I didn't work that this place was a bad idea.
ปิด
I can't.
ข้างนอกปิด
Doctor said I broke all my
ปิดเครื่องก่อน โอเค เพื่อนพร้อมยัง
Me with it. This don't.
ไปเลยเพื่อน
What happened to other kid?
เพื่อน
He is here.
เรือมาด้วยกันไหม เพื่อนนะไปแล้วนะเด้อเออ
Dead?
ไปเจอกันเด้อเพื่อน ไปแล้วเฮ้ย เราคือแบบเราชอบเอาเรือเพื่อนอะ มาพัง
No.
แล้วเรือเรามันไม่พัง
Hello?
โอ้ย เฮ้ย ถอยหลังปั๊บถอยหลัง เออ มึงพังไป อ่ะมึงพัง เรือมึงพัง เอาเรือมึงพัง
Yes, you broke your bones.
โอ้โห โอ้โหผมโดนเอง
We have a professional doctor we come and fix
เรือเพื่อนไม่ โดนแต่เรือผมโดนเอง
you. Who is that?
ดูดิพังเออพังได้แล้ว พังได้แล้วโอ้ย เออ พังยัง
You come in a few minutes.
โอเคหายไปแล้ว โอเคผมก็ต้อง ขี่เอง
Minutes later.
โอ้ยโดนเหล็ก ไปก่อน ถึงด่าน ล้อรถ ผมไม่รู้มันคือด่านอะไรโอเค ไปกันก่อน อืม
My team first. Fix the face.
โอเคไปกัน โอ้เกือบเกือบ เกือบแล้วไป โอ้ย
Hey.
โอ้โหโอ้โห
No worries.
what the fuck โอ้โห
I will help you. Please out.
ไปกัน
No, please.
อือหือ
Out.
ใกล้จะถึงด่านโดนตีแล้ว มาทางนี้โอ้โหมา
Friend help.
มาทางนี้ก็โดนเลย โอ้โห หนีเลยครับจะรออะไร เฮ้ยทำไมมันไปทำไมมันเป็นอ๋อ มันมาแล้ว
A few inches later.
โอเค
Thank you for choosing me for
เฮ้ยเฮ้ย อย่าร้องเพลง
Make sure to
อย่าร้องเพลง
ten stars.
อย่าร้องเพลง
And if you want to call,
จะหลุดผม หายปะเนี่ย
call nine one one. I can go everywhere.
โอ้โห โดน โดนเต็มเต็มโอ้ข้าวโพดข้าวโพดบรอกโคลีโอ้โห ผมก็มีเรื่องอยากบอกนะครับทุกคน คือตอนนี้ป๊อกคอนมันหายไปแล้ว ที่ผมถ่ายคลิปทุกวันนะไอตัวดำไอแมวดำอะมันหายไปแล้วครับทุกคน
And on Earth.
Yes.
ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป
Bob some time to face.
ไอ้ป๊อกคอนมาทุกคนมันชื่อป๊อกคอน ถ้าใครเห็นมันช่วยบอกผมด้วย เดี๋ยวผมขอเล่นก่อน โอ้โห โอ้ผ่านเลยโอ้โหโอ้โห อันนี้ผมเปิดการ์ตูนทิ้งไว้ครับทุกคน โอ้โอ้โหโอ้ยโอ้ยเจ็บ เอ้าอ่ะเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ ว่างเปล่านี่ ไม่มีอะไรเลย อือหือมันว่างเปล่าตรงไหนวะ โอ้โห ไฟดูด เอา ไปอ่ะ อ๋อเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้โหโดนอีกโอ้ ไปไปรีบไปเลยรีบไป อือหือ เออเครื่องการของเราโอ้โหอีกแล้ว อีกแล้วแม่ง แม่งอีกแล้ว ต้องเปิด โอ้พัง สวย สวย นี่ขี่ไปเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว เรือพังพอดี ดูเรือเรา ใกล้ถึงแล้วแต่ซ้ายมาแล้ว อือฮึ <laughs> ไม่ถึง เรือเราไม่ถึงครับ เดี๋ยวดูดิดูสภาพดิโอ้โหพังพังล้วนๆ อ่าอันนี้ปกติใช่ปะ มาปลาหมึก ดาดปลาหมึกปกติ เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย เฮ้ย ข้ามมาอย่างสบายเลย โอเค เราจะไปกัน อืม เราจะไปกันนะครับทุกคน โอเค เราจะไปกันเลย โอเคเราถึงด่าน สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่ง ทำไมมันตกอ่ะ ทำไมด่านสุดท้ายมันตก โอเคไป ไปกันต่อ โอเค ไปกันต่อ การ์ตูนก็ยังไม่จบนะครับทุกคน ไปก่อน หาไม่ได้หมดเลย แต่ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรนะครับเหลือแค่จรวดกับโลน <laughs> ผมไม่เหลืออะไรแล้วผมเหลือแค่จรวดกับโลน เดี๋ยวเพิ่งแบตหมดจรวด โอ้ยเกือบ โอเค ไป ไป ก็จะไปกันเลยนะครับ อ๋อ ไปกัน ถ้าผมถึงด่านสุดท้ายแล้วผมจะปิดคลิปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไป ไปกัน โอเค โอ้โหด่านสุดท้าย อืม กันเออ ขอ ให้อยู่ตรงนี้ ไปได้เลยปะทะลุ ทะลุไม่ได้ ต้องทะลุไปทางนี้เออเฮ้ยเกือบ เกือบ เกือบ อึ๊บโอเค อืม โอ้ไปกันเลย เออ เปิด โอ้สมบัติบล็อก อ๋อ โอเค โอ้เฮ้ย มันเป็นตัดผม โอเค ได้มันเลย เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อย โอเคไปเจอกันครั้งหน้านะครับทุกคน เออแต่ก่อนอื่นปิดเดี๋ยวปิด คลิป